สีน้ำเงินรถไม่มียางในนะ สีนี้นะ ก็จะมาปรับล้อนะครับ ให้อยู่แบบนี้นะ ด้านนี้เลย ก็จะมาปรับกัน ปรับจุบลม นี่ ให้อยู่ด้านนี้ แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะทำการปล่อยลมออก เราจะเอาจุ๊บตรงนี้ออกนะ ไส้มัน เพื่อเติมน้ำยาลงไป ที่สำคัญคือ ที่สำคัญคือต้องปล่อยลมให้หมดก่อนนะ ถึงจะดันเข้าไปได้สุดแล้วก็ไขออกมาง่ายๆอย่างนี้นะฮะ ตอนแรกไม่รู้ฮะก็เลยฝืนดันเข้าไปทั้งที่ยังมีลมอยู่บางส่วนไม่พอนะ ต้องออกให้หมด โอเค เดี๋ยวมาทำการเติมน้ำยากัน แกะข้างในออกมาก่อน มันมีซีลปิดฝาด้านในด้วย นี่คือองค์องศานี้นะ แต่ Honda Lead แม่งเติมยากว่ะ เวลาใส่สายยางอ่ะ ก็คือใส่ให้มันชนเลยนะ ชนเกลียวด้านในเลยนะ เดี๋ยวเข้าไป เสร็จแล้วหมดแล้วนะ หมดแล้ว ก็พยายามไล่ให้หมดนะ คือ พยายามเอาแรงดันลมอ่ะดันเข้าไปให้หมด เสียดายเสียดาย นี่มันค้างอยู่เนี่ย เพียบเลย เช็ดหน่อย ก็เอาจุ๊บนี่ใส่เข้าไปที่เดิม เข้าไป แล้วก็หมุน หมุนไปทางนี้นะ ทางไหนอะเนี่ย เออ ตรงนี้ไหนวะ หมุนยางตามที่ขั้นตอน ขั้นตอนเขาบอกไว้ สุดท้ายละเอ้ยเราเลยขั้นตอนว่ะเราต้องเติมลมก่อนนะครับ ก็ปรับให้เป็นสี่ สี่สิบสามไป เพราะว่าเวลาถอดออกมาปุ๊บลมมันจะออกด้วย เวลาเวลาเราหมุนน่ะ สี่สาม ขาขาดแค่นี้เองจริงๆแล้วไม่ได้หมุนก็ได้นะ เราก็ไปขับอยู่แล้ว ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนี่นะครับ ตะลอนไปกันนะครับ ว่าจะหาอะไรมารีวิว หรือว่าทำอีกนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ